สวัสดีครับ ผมภูมิรถสวยมาอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับมีรถดีๆ ไมล์น้อยๆ มือเดียวป้ายแดง รถกระบะยอดฮิตยอดนิยมณตอนนี้นะครับ เจอกับเจ้า อีซูซุดีแม็กนะครับ 1.9 4 ประตูตัวเตี้ย มีของแต่งให้หลายรายการนะครับ คันนี้มาด้วยรถสีเดิมๆทั้งคันนะครับ น็อตทุกตัวไม่ขยับนะครับ รถสวยจัดคันนี้สวยมากๆนะครับเดี๋ยวเชิญชมด้านข้างนะครับ คันนี้มาด้วยนะครับล้อ T37 สีบรอนซ์นะครับ 18 นิ้วรัดด้วยยางซูแม็กนะครับ ใหม่ ๆ ให้เลยนะครับ และก็มี ซุ้มล้อให้ด้วยไม่ต้องกลัวตำรวจจับนะจ๊ะ ภายนอกนะครับว่าโอเคแล้วภายในนี้แจ๋วขนาดไหนเชิญชมครับผมไป คันนี้มาด้วยนะครับ ภายในสีดำมีเบาะหนังให้เรียบร้อยนะครับ เลขไมล์คันนี้แค่ 103,000 กว่ากิโลเท่านั้นนะครับ และก็ได้จอ Android ขนาด 10 นิ้วไปให้ด้วยนะครับ ใช้งานได้ปกติเลยรถคันนี้ใหม่มากๆนะครับ เป็นรถมือเดียวป้ายแดง เดี๋ยวเชิญชมห้องเครื่องหน่อยครับ เชิญเลยครับผม โอ้โห คันนี้นะครับ ห้องเครื่องใหม่กริบเพจเดิมโรงงานน็อตไม่มีขยับนะครับ อาร์คทุกอย่างเดิมหมดนะครับ คันนี้นะครับ ย้ำนะครับผมมือกล้องใส่อย่างนี้นะฮะ ย้ำนะครับผมคันนี้เป็นรถปี 2018 นะครับ เครื่อง1,900นะครับ4ประตูตัวเตี้ย ราคาที่เราขาย แค่ 379,000 บาท ย้ำ 379,000 บาท เงินสดลดได้เยอะนะครับเราหรือว่าสนใจจัดไฟแนนซ์ค่างวดไม่เกิน 8,000 บาทนะครับคันนี้ ออกรถ0 บาท ไม่มีค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียวนะครับ มีที่เราที่เดียวเท่านั้นนะครับ ถ้าสนใจคันนี้นะครับ ติดต่อทางเบอร์โทรไลน์ Facebook หรือ TikTok นะครับ หรือ YouTube ของเรานะครับ ช่วยกดไลค์กด แชร์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้กราบลาไปก่อน สวัสดีครับ